อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านถามว่าพระเจ้าบุเรงนองเรียกว่าอันเซย่าใช่หรือไม่
ครับผม อันเซียนี่คืออะไร
คิดถึงซุปซุปเปอร์ไซย่า
เซนเซย่า
ไม่
กับเซนเซ
หนูไป search มาเหมือนกันหนูก็แบบเอ๊ะมันยังไงกันนะคือจริงๆอะว่าอันเซย่าเนี่ยเป็นตัวละครสมมุติขึ้น
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
แล้วแต่งโดยพนมเทียนผู้เขียนเรื่องเพชรอุมาซึ่งคืออันเซย่าเนี่ยเป็นอดีตแม่ทัพในสมัยอยุธยา
ครับ
โนไม่มีตัวจริงแต่งขึ้นแล้วก็นะคะมีความเคืองแค้นกันแบบปรับกันกับคนไทยอะไรเงี้ยเออคิดว่าผู้ชมทางบ้านนะอาจจะอยากทราบว่าอันเซย่าใช่บุเรงนองหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋ออันเซียนี่คือว่าเป็นชื่อเป็นนามเลยใช่ไหมฮะแต่
ใช่ค่ะเป็น under
อ๋อ เขาอาจจะเรียกว่าอองเซียเปล่า
เอ้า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 
เอ้า
ใช่ไหมถ้าคำว่าอองเซีย มันมาดังตอนสมัยของอลองพยาแล้วอูอองเซีย
นั่นคือพระเจ้าบุเรงนอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อีกองค์หนึ่ง
อีกอีกองค์หนึ่งแล้วอีกองค์หนึ่งอ่า
อ๋อ อ๋อ
ที่ว่ามาลบกรุงศรีครั้งที่สองก็เลยกำลังนึกอยู่ว่าเออเอามันมันคล้ายๆกับคำนี้ไง
น่าจะใช่เราว่าน่าจะใช่
อ่า